ประวัติศูนย์การเรียนรู้ซอพื้นเมืองปี่จุม พ่อครูอินตา เลาคำ ได้เริ่มก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยนายอินตา เลาคำซึ่งมีการจัดตั้งอย่างบ่เป็นทางการ มีรูปแบบการสอนแบบตัวต่อตัว สถานที่ในการสอนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นบ้านพักอาศัย หรือการจัดรวมกลุ่มที่ผู้ที่สนใจเดินทางลำบากโดยใช้สถานที่วัด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีหน่วยงานราชการและสถาบันการศึกษาได้ติดต่อไปเป็นวิทยากรโรงเรียนแรกที่ได้ดำเนินการเรียนการสอนแบบสมัครใจคือโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็ได้มีการติดต่อเข้ามาแห่งหลายโรงเรียน รวมทั้งวิทยาลัย จึงได้ดำเนินการจัดตั้งแบบเป็นทางการณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีอดีตวัฒนธรรมท่านศิริยาบุญยศิริพฤกษ์สมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้เป็นผู้เปิดป้ายศูนย์การเรียนรู้ณบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับสี่ หมู่สิบ ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์การเรียนรู้เขามีโลโก้เป็นรูปกะแลอยู่ข้างตัวหนังสือศูนย์การเรียนรู้ซอพื้นเมืองปี่จุมพ่อครูอินตา เลาคำมีซึงอยู่ด้านขวามีปี่จุมอยู่ด้านล่าง โดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษา ร่วมดูแลศูนย์ทั้งจากฝ่ายสงฆ์นำโดยพระครูอดุลศิลกิจเจ้าอาวาสวัดธาตุคำ ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และฝ่ายฆราวาสนำโดยแม่ครูบัวซ้อนถนอมบุญศิลปินแห่งชาติ ซึ่งวัตถุประสงค์การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้หนึ่งเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นด้านศิลปะการขับเพลงซอพื้นเมือง สองเพื่อให้การแสดงการขับเพลงซอพื้นเมืองเผยแพร่เข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างเป็นรูปแบบ สามเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาของกลุ่มผู้สนใจทั่วไปเพื่อได้มีแหล่งเรียนรู้ศิลปะการแสดงซอพื้นเมืองและการเป่าปี่จุม สี่เพื่อเป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมและพัฒนาชีวิตของคนในท้องถิ่น โดยทางศูนย์ได้จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ตามอัธยาศัยและได้เข้าไปร่วมถ่ายทอดความรู้ตามสถาบันการศึกษาและสถาบันอื่นๆ อาทิเช่นโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ โรงเรียน สอนคนตาบอดภาคเหนือ โรงเรียนขานสุวรรณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยพายัพ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ และวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่ เทศบาลตำบลหนองพึ่งอำเภอสารปี เจียงใหม่ เทศบาลตำบลเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่เป็นต้น และทางศูนย์การเรียนรู้ได้เข้าร่วมโครงการร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมอีกหลายโครงการ อาทิเช่น เป็นกรรมการคัดกรองหลักสูตรการเรียนการสอนประกอบหลักสูตรสาระการเรียนรู้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม ช่วยจัดทำสื่อการเรียนการสอน รวมทั้งได้เข้าร่วมการแสดงงานวัฒนธรรมนานาชาติ วัฒนธรรมสี่ภาค และงานเอสโป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยงและขยายเครือข่ายทางวัฒนธรรมเป็นต้น ศูนย์การเรียนรู้ได้จัดให้มีการถ่ายทอดการขับซอมาแล้วจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้า รุ่น มีเยาวชนและผู้สนใจสามารถนำเอาองค์ความรู้การขับเพลงซอไปประกอบอาชีพได้มากกว่า ห้าสิบ กว่าคน อีกทั้งยังมี หลายรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการสอน เพื่อจะได้นำไปสืบสานวัฒนธรรมต่อไปครับ